อยู่กับธรรมชาติเด้อจ้ะ มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาเที่ยวน้ำตกค่ะ อาหารกับอาหารปรุงอาหารป่าค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะ นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ นี่แกงหน่อไม้
ถ้าเต้นก็เต้นไปเลย จะมองทำไมกล้อง นี่ แล้วก็มาตัดต่อเองสิ
ป๊าด อันนี้เขาเรียกปูนานะคะ ปูคาย ปูที่อยู่ในหินเด้อค่ะนี่ เขามองอย่างนี้หมายถึงเขาจะต่อสู้นะคะ ดูนะ เวลาเขาเดินค่ะ
ต้องแบบนี้
อุ้ย มาแล้ว ยายจิได้มาแล้วค่ะ เออ
สูงโพดบ่เฮ้ย
ได้
สูงโพด
สูงโพด
ตัดอีก
ก่อไฟ
พอดี
ใครแต่ข่อยมาเบิ่งโทรศัพท์เนาะ แล้วเห็นข้อความเจ้า
สระอีสระอีมันใส่ถืกหม่องใส่เอ็น
ว้าว กำลังจะทำเมนูแกงหน่อไม้นะคะนี่ โอ้ ได้ยินเสียงน้ำตกด้วยค่ะ
ก่อนอื่นนะจะเฮ็ดหยังให้ใส่สระอีสระอีให้มันถืกหม่องซะก่อนนะ
ร้อนมากเลย ยกนะคะ เอ้ย
อันนี้จับบ่ได้
ตึ๊ด อย่างนี้ได้ค่ะ
ต้องแบบนี้
มันต้องแบบนี้ถึงจะสุกนะคะ
เออ
นี่ นี่ นี่
ดังก่อไฟได้
นี่ค่ะ เอาไฟเข้าไปตรงนี้
ตายแท้ ตายแท้ แต่ผัวไม่ตาย
ดูดิ ดูดิ เจ้าอยากนำข่อยแล้วแม่นบ่นี่ <laughs> นี่ ต้มหน่อไม้เด้อค่ะ
เมือแล้วก็ เมือแล้วก็เลยจะได้เขา เขาเลยบ่ปันให้ เนี่ยอารมณ์ตลกเลย
นี่แต่แกงหม้อน้อยไปบ่นี่ เมนูก็เฮ็ดหลายอย่างแหละเนาะ ทั้งย่างเนื้อ เออ ทั้งแกงหน่อไม้ค่ะ เออ อันนี้เป็นไก่ท้องถิ่นค่ะ <laughs> บ่ต้องสุมไว้ขนาดนั้นยายเอ้ย มันสิสุกกี่ดอกส่ำนี้ก็ได้
เดี๋ยวมันก็สุกแล้วคราวเดียว
มาเบิ่งอุปกรณ์เนาะว่ามันมีหยังแหน่ แกงหน่อไม้อยู่ป่าก็เตรียมมาแต่บ้านพู้นแหละค่ะ เออ
อะไรครับ เอาไปลูก เอาเลย
นี่ ตัวนี้เป็นข้าวเบือ นี่ใบยะนาง อันนี้ผักขะแยงค่ะ เออ ก็เตรียมมาจากบ้านพู้นแหละค่ะ เนาะ เอามากินอยู่ป่าก็ได้ค่ะ ข้าวเหนียว เลี้ยงกรุ๊ปทัวร์ได้อิ่มสบายค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ มาเที่ยว มาเที่ยวป่าหาเห็ด โอ้ ข้าวก่ำ ป๊าด อันนี้ข้าวลืมผัว ข้าวลืมผัวจากอำเภอคำชะอีนะคะนี่ อันนี้ข้าวนะนี่ หูย หอมหอม หอมหอมนี่ หอมมากเลยค่ะ
กินแล้วลืมผัวค่ะ
กินแล้วลืมผัวเลยค่ะ หอมหอมนุ่มๆ ค่ะ เบิ่งกระติบบักใหญ่หนึ่งเหรอ
นั่นมันละลืมผัวไอ้เบลละวะ
กินแล้วลืมผัว โอ้ย มีมะขามพร้อมมึงไงพุ่นนะ งานนี้มีวิ่งจุดๆ ค่ะ ค่ะ แม่นมาหาดอกกระเจียวนำกันวางหั่นบ่คะ หรือคนละคนค่ะ
แม่น อันนี้แฟนมัดนี่แหละ คนนี้แล้ว
แม่นบ่
คนนี้แล้ว
อันนู้นก็สมาเฮ็ดเสยอยู่ซะ
แพ้กรรมบ่
เออ ย่านมันแพ้กรรมเด้ สิบ่ผิดกรรมบ่ยะนาง กรรมคืออะไร กรรมก็คือแม่ลูกอ่อน
กรรมก็คือแม่ลูกอ่อนหลังคลอด
อ๋อ แม่หลังคลอด อ๋อ รุ่นนี้บ่มีมดลูกแล้วค่ะ อ๋อ เรามาดูแม่ครัวหัวป่าของเรานะคะ ไปแล้วบ่กะปูเจ้านะ
หาอยู่เนี่ย ไปไหนไม่รู้เนี่ย
เออ มันไต่มาทางนี้ได้เมื่อกี้นะ มันมาทางนี้เมื่อกี้นะ เนี่ย
มันไปแล้ว
ไม่ต้องรีบร้อนไปไหนค่ะ เรามาพักผ่อนค่ะ อ๋อ เดี๋ยวก็ลงน้ำตกต่อถ้าร้อนค่ะ